จู อันนี้คือใหญ่ สวยพอดีเลยค่ะ กำลังแซบนะคะ เดี๋ยว Pinja จะไปทำป่นนะคะ รู้จักป่นไหมทุกคน ก็คือสิไปตำเป็นใส่พริกอะค่ะ ใส่พริกแล้วก็ใส่ ปลาทูน่าเนาะทุกคนว้ายเดี๋ยวไปตัดขาทีเดียวก่อนทุกคน ดอกสวยมาก นี่คือป่าที่เราจะไปเก็บเห็ดค่ะทุกคน สวัสดีจากประเทศฟินแลนด์ดินแดนเขตขั้วโลกเหนือจ้า พบกับ Pinja อยู่ในป่าคือเก่าจ้า วันนี้ก็เห็นตะกร้าก็น่าจะรู้แล้วเนาะว่ามาทำอะไรเนาะก็วันนี้จะมาส่องเห็ดค่ะ เป็นวันหยุดนะคะ อาทิตย์ที่แล้วหรือ 10 วันที่แล้วก็มาดูส่องๆแล้ว เห็ด kantarelle เห็ดเหลืองนะคะ จะ เป็นตะปูนะคะ เมื่อ 10 วันที่แล้ว ตอนนี้ก็มีฝนตกบ้างแล้วแทบทุกวันเลย ไม่แน่ใจว่าจะโตขึ้นมาบ้างหรือยัง เดี๋ยวเราไปลุ้นกันในป่าค่ะ ตาม Pinja เข้ามาเลยนะคะ มาป่าแต่เช้าแบบหน้าสดๆเลยจ้ะพี่น้องจ้าหน้าสดเลยได้เนี่ย เห็ดงอกหรือยังเอ่ยยุงเยอะมากเลยค่ะ ทุกคนอย่าลืมพกยากันยุงมาด้วยนะ ใครที่จะไปหาเห็ด อันนี้คือป่าเห็ดนะคะ ทุกคน บางคนก็จะบอกว่ามาป่าคนเดียวไม่กลัวเหรอ ป่าไม่ไกลจากบ้าน Pinja นะคะ ทุกคน มาแค่1 กิโลเอง <laughs> อู้กำลังเกิดเลยทุกคน ดูดิ เนี่ย ขึ้นเป็นตะปูอีกแล้ว10 วันผ่านไปเท่าเดิมจ้ะ โอ้โห เนี่ย ดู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  เนี่ย ตรงไม้อะเห็นไหม ถ้าเกิดเอาไม้ออกเนี่ยเห็นไหม กำลังออกเหลืองๆเลยดูดูดูใต้นู้นอีกเนี่ยเนี่ยเดี๋ยว Pinja ซูมให้ดู เห็นไหม กำลังเกิดค่ะทุกคนโอ้ ยังไม่เยอะเลยอะ ทุกคนดูนี่นะ คือเห็ดเพิ่งเกิดอะ มีคนมาตัดนะคะ เนี่ย รู้สึกสงสารเห็ดมากเลยนะ เนี่ย ทุกคนดูถ้ามุมมอง คือมันเล็กมากอะ เล็กมากอะ ทำไมคุณรีบจังเลยอะทำไมคุณไม่รอให้เห็ดโตก่อนคะ งงมากเลยอะคือกลัวคนแย่งเก็บเหรอ <laughs> ก็เกินไป ลุยอย่างเดียวเลยนะคะ ไม่ได้ห่วงกันหรอกแต่ว่าก็ดูสภาพเนี่ยเนี่ยดู ทำไมไม่รอให้น้องโตก่อน เนี่ย ปะนะพี่น้องเอ้ยมันหน่อยค่ะอีหลี ก็กล้าเก็บไปเนาะสู้ อ่ะถ้าแบบนี้ แบบนี้ได้นะ อ่ะถ้าอย่างนี้คือได้ เก็บเลยค่ะ <laughs> แบบนี้คือเก็บได้เลยเนาะ เนี่ยอ่ะอย่างเงี้ยพอได้อยู่เนาะ เออแต่ถ้าเกิดเล็กกว่านั้นก็โอ้โหอย่าเก็บเลยค่ะ รอน้องโตก่อนนะคะ ทุกคน อ่ะอย่างนี้ นะคะ อ่ะอย่างนี้คือได้นะเอออย่างนี้ได้ <laughs> บางทีก็เล็กเกินเนาะ เห็นไหม อันเนี้ยสวยเลย อ่ะ นี่จะเอ๋เจอแล้ว อุ้ย ยามีมีดมาตัดขาอยู่นะ เนี่ย อย่างเงี้ยได้ แต่ถ้าอย่างเงี้ยคือเล็กไปเนาะ เราก็จะไม่เอา เนี่ยค่ะ มีดตัดเห็ด Pinja เนาะ ยาก็จะตัดขาออกนะคะ นี่ ตรงนี้เราก็ปัดขี้หญ้าออก เนี่ยค่ะ ถ้าเกิดเห็ดขนาดเนี้ยก็คือสามารถเก็บกินได้เนาะ แต่ตอนที่น้องเล็กก็คือ โอ้โห เล็กเกินไปค่ะ เล็กเกินเนาะ ใครที่จะมาเก็บเห็ดก็ใจเย็นๆค่ะ เนาะ น้องเล็กเกินก็ไม่ต้องเอาไปค่ะ แบบนี้พอดิบพอดีเลย กำลังแซ่บค่ะทุกคน ไปกันต่อจ้ะ จริงๆก็ไม่ได้มาว่านะคะ แต่อยากจะบอกและเตือนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเก็บผลไม้ก็เหมือนกัน ทิ้งขยะในป่าอย่างเงี้ย คือฝรั่งเขาไม่ชอบนะคะ แล้วก็เก็บเห็ดเนี่ย โอ้โห สภาพเก็บร่องรอยด้วยนะคะ ฝากนะคะ ฝากถึง ได้ยินแต่เสียงนกค่ะทุกคน ได้ยินเสียงนกบ่ นี่ไง เจอแล้วนะคะ นี่อีกนะคะ อันนี้คือติดกันเลย เห็ดฝาแฝด เห็ดฝาแฝดติดกันเลยค่ะ เอ๊ะ ทำไมภาพไม่ค่อยชัด แล้วก็นี่อีกนะคะ นี่ ใกล้ๆกันเลยทุกคน นี่ แต่ว่ายังไม่โตนะ แต่อ้วนอยู่นะ อ้วนอยู่ น้องอ้วนอยู่ค่ะ เห็นไหม บางทีก็มุมกล้องนะคะ จะทำให้ไม่ชัดด้วยจ้ะ ไป เดี๋ยว Pinja จะตัดขาทีเดียวนะทุกคน ยุงเยอะจ้ะ ทุกคนดูนะ นางกำลังเกิดนะคะ อันนี้ยังเล็กอยู่นะ Pinja ก็จะไม่เอาน้องค่ะ ปล่อยไว้ก่อน ทุกคนดูนะคะ อันนี้คือมุมด้านหลังที่ Pinja นั่งเมื่อกี้เลยค่ะ Pinja นั่งหันตูดใส่จ้ะ ป๊าดทิโท อยู่ด้านหลังทุกคน พะนะ ลุยเลยจ้ะ อันนี้คือเอาได้แล้วนะทุกคน ใหญ่แล้วอันนี้ เอาแต่ดอกที่ใหญ่ๆนะคะ นี่ <laughs> กับโอเคอยู่จ้ะ อันไหนยังบ่ทันใหญ่กับบ่ทันเอาเนาะจ้ะเนาะ พุ้นนะ อันนั้นกำลังน้อย บ่เอาจ้ะ เอาไว้โตก่อนเนาะ เอาแค่นี้ก่อน ป๊าดพี่น้อง <laughs> ได้ส่ำนี้นึง ทุกคนดูนะ กำลังงอกเต็มเลยอะ โอ้ย นี่นี่นี่ Pinja เจอดอกใหญ่อยู่นี่ เห็นบ่ นี่ เอา ดอกน้อย ดอกน้อย <laughs> นี่ เอาได้แค่นี้จ้ะ เพราะว่าอันอื่นก็คือยังไม่โตนะคะ รอก่อนเนาะ แต่ถ้าใครมาเห็นก่อนก็ให้เขาไปค่ะ เออ ถ้าเราไม่ว่างมาเนาะ ธรรมดาเลย <laughs> เห็ดอีหยังมาเตี้ยตะปอกแท้พี่น้อง ค่ะนะ ขาใหญ่มาก นี่ค่ะ ขาอ้วน เดี๋ยว Pinja จะไปตัดขานะคะ เดี๋ยวก่อน ได้ยินเสียงยุงเสียงแมงวันมาเยอะมาก ได้ยินเสียงฝรั่ง อ๋อ ฝรั่งน่าจะมาปั่นจักรยานเล่นในป่าค่ะ บางคนก็พาหมามาเดินเล่นนะจ๊ะ เนี่ยเป็นทางเดินที่เขาเดินออกกำลังกายด้วยค่ะ โอ้ย ยุงเยอะมากทุกคน ฉีดยากันยุงเยอะแล้วนะ แต่ก็ยัง โห ยากันยุงคือยุงไม่กลัว เออ เดี๋ยวจะมีคนถามนะคะว่ารู้ได้ไงว่าเห็ดอันนี้กินได้เนาะ คือเห็ด kantareller นะคะ จะมีขายตามห้างสรรพสินค้าทุกห้างเลยค่ะ ทั้งเป็นกระป๋องทั้งแบบสดนะคะ ในช่วงฤดูเนี้ย หรือไม่ก็ฤดูหนาวจะเป็นกระป๋องนั่นแหละ มีขายอยู่แล้วค่ะในห้างเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วขายทั้งในตลาดทั้งในห้าง ที่ไหนก็มีค่ะ เราก็เลยรู้ว่ามันกินได้ค่ะเนาะ เหมือนบ้านเราแหละ ทำไมเรารู้ว่าเห็ดปวกกินได้ ทำไมเราถึงรู้ว่าเห็ดระโงกกินได้ ก็มีขายวางขายตามท้องตลาดนะคะ ทุกคนก็จะรู้ก็ไปเก็บกินเหมือนกันค่ะ เราย้ายมาอยู่ที่นี่ เราก็เห็นว่าเขาขายเห็ดอันเนี้ย เขากินอันนี้กันนะคะ เออ นั่นแหละ และอีกอย่างหนึ่ง เพื่อความชัวร์ก็ซื้อหนังสือมาอ่านค่ะ ซื้อหนังสือมาอ่านแล้วก็สังเกตเอาเนาะ อ่านไม่ออกก็แปลภาษาเอาก็ได้ค่ะ ไอ้คำว่ากินได้ภาษาฟินแลนด์ก็ syötävää เนาะ ถ้ามัน syötävää ก็คือกินได้จ้ะ แล้วทีเนี้ยต้องดูวิธีอีกแล้วนะ เพราะว่าบางทีอ่ะมันขมนะเห็ดน่ะ เราก็ต้องดูวิธีก่อน ต้องต้มกี่น้ำอะไรกี่น้ำ เหมือนเห็ดสมองวัว แต่ไอเห็ดเหลืองเห็ด kantareller นี่คือไม่ต้องต้มค่ะ หวานจ้อยเลยค่ะ <laughs> กินได้เลยนะ แต่ไม่กินดิบนะ <laughs> โอ้ย คือตอน้อยๆ แท้ เห็ดนี่จะงอกหม่องเก่าเด้อจ้ะเด้อพี่น้องเด้อ เจอตรงไหนก็ปีหน้าก็ไปที่เดิมนั่นแหละ โอ้ อันนี้ยังน้อยอยู่จ้ะพี่น้อง เดี๋ยวมันก็สิงอกอีกนี่ ข้างล่างกำลังมีอีกจ้ะ เดี๋ยวจักหน่อยค่อยมาเอาจ้ะ ได้ยินเสียงนกบ่จ้ะ เสียงจากธรรมชาติที่แท้ทรูนะคะ ป๊าดติโท เสียงนก <laughs> จ้า มาหาเห็ดจ้า วันหยุด นกทักทายพี่น้อง อุ้ย ดอกนี้ดอกใหญ่มาก ดู สวยมากเลยค่ะ นี่อยากได้แบบนี้อีก สักสองสามกลุ่มเนาะ อุ้ย นู่นนู่นนู่น มีอีกค่ะ มีอีก นู่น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  นี่นี่นี่ มีอีก โอ้ย จับกล้องมุมยากนะคะทุกคน เอ้ย นี่ อันนี้คือใช้ได้นะคะ ใช้ได้ ใช้ได้ ใช้ได้ไหม ปุ๊บ เดี๋ยวไปตัดขาทีเดียว คือเห็ดกำลังงอกทุกคน <laughs> โอ้ย กำลังเป็นตะปูน้อยๆ อยู่จ้ะ กำลังเป็นตะปูน้อยๆ นะคะ เห็ดอันนี้ วันนี้เห็ดอันนี้เกิดไปจนถึงพุ้นละ เดือนนี้ยังกะ กรกฎา สิงหา สิงหาก็ยังมีให้เก็บจ้ะ Pinja ร้อนนะคะ ร้อน แต่เดี๋ยวอีกประมาณบ่ายๆ ฝนจะตกค่ะ ตกลงมา เทลงมา เทลงมา อันหมากไม้สิได้งามๆ จ้ะ แล้วก็เห็ดสิได้งามพร้อมเนาะ นี่แหละค่ะ ป่าเห็ดเนาะจ้ะ ป่าเห็ด <laughs> นี่แหละ อยู่คนเดียวนะคะ ทุกปีนี่แม่เพิ่นมาเก็บเห็ดจ้ะ แม่ Pinja มานี่เพิ่น โอ้ย เอาเลียบป่าโลดจ้ะ ผู้ใดก็เก็บบ่ทันเพิ่นดอก เออ Pinja จะมาดูจุดเก่าที่ว่า Pinja เคยได้นะคะ เออ Pinja คิดว่าไม่น่าจะมีคนมาเก็บตรงนี้หรอกเนาะ <laughs> คิดในใจค่ะ แต่จริงๆ แล้วในป่าใครก็มาเก็บได้หมดแหละ โอ้ ทุกคน Pinja เกือบเดินเตลิดดูนะ นู่น ยาวไปนู่นเลย เก็บก่อนทุกคน Pinja เกือบเดินเตลิดเนาะ นี่เอาได้แล้วนะคะ นี่กำลังสวยเลย กำลังสวยเลย ใส่ตะกร้าก่อน อันนี้ยังเด็กอยู่ไม่เอา นี่ อุ้ย เอ้าหักเลยทีเนี้ยอ่ะ ตรงนี้เอาได้ นี่ นะคะกำลังสวยเลยกำลังจะเดินเตลิดเลยแหละเมื่อกี้อะ ดูนะทุกคนยาวมาถึงนี่เลยเมื่อกี้ อุ้ยแต่อันนี้เป็นน้องค่ะ3 อันติดกัน อุ้ย ดูสิ อุ้ยยังเด็กอยู่ ยังเด็กอยู่เลยค่ะ นี่ เดี๋ยวค่อยไปตัดขาเนาะ ทุกคน Pinja เห็นฝรั่งมาเก็บเห็ดแม่ ว้ายปุ่นอ่ะ เอาถุงมาใส่ป่ะ มาเก็บคือกันกับเฮาตัวพี่น้อง นี่เจอแล้ว เมื่อกี้ยายเดินผ่านไปยายไม่เจอ Pinja เจอก่อน <laughs> เมื่อกี้ยายเดินผ่านมาแต่ตรงนี้นะคะ ยายเดินผ่านแต่อันนี้ยังเด็กอยู่ไม่เอาค่ะ นี่ ไปค่ะข้ามสะพานน้อยกันทุกคน มีสะพานด้วยนะคะในป่า โอ้โหแล้วมีต้นไม้งอกกลางสะพานด้วยนะ ค่อยๆเดินนะทุกคน ด้านล่างจะเป็นน้ำนะคะระวังตกน้ำด้วย ตามมา ลื่นนี่คือตกเลยจ้า เนี่ยผ่านมาแล้วจ้า น้ำก็ไม่ได้เป็นสีสันที่สวยเลยทุกคนเหมือนน้ำขี้โคลนเลยอะ ทุกคนพี่เจอแล้ว เจอแล้วจ้ามีคนเดินเหยียบด้วยนะ คนมองไม่เห็นจ้ะ แล้วก็เดินเหยียบน้อง อุ๊ย ดูดิรอยน้องเดิน โดนคนเดินเหยียบนะคะ เสียงนก อีกแล้ว อุ๊ยขายาวค่ะเนี่ย น้องขายาวมาก นี่เลยอยู่ใกล้ๆกันค่ะ อยู่ใกล้ๆกันอันเมื่อกี้ อุ๊ย <laughs> ขาใหญ่มาก อุ๊ย นี่ สวยงาม ทุกคนป่าเริ่มมืดแล้วนะ ฝนจะตกค่ะเดี๋ยว Pinja กลับบ้านดีกว่าเนาะ เนี่ยป่าเริ่มมืดแล้วอะ เดี๋ยว Pinja จะกลับบ้านแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเปียก นั่นไง พอจะกลับปุ๊บ เจอเห็ดปั๊บเลย อันนี้กำลังงอก อีกหนึ่งดอก พอจะกลับปุ๊บ เป็นงี้แหละ ทุกทีเลย โอ้ย ไปตัดขาที่บ้านกันเนาะทุกคนเนาะ ไม่ไหวค่ะ ยุงเยอะ โอ้ กำลังจะกลับเลยทุกคนดู ว้าว โอ้โห แบบนี้ แบบนี้ <laughs> แบบนี้คือต้องรีบจ้ะ โอ้ย ดู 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 โอ้ย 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 หัก นี่ เออ อย่างนี้ งอกเป็นกลุ่มแบบนี้ คือ โห ดูดิทุกคน ไป พอละ กลับแล้วค่ะ ฝนจะตก ได้ยินเสียงลมไหม Pinja จะไปตัดขาที่บ้านค่ะ ฝนจะตกยุงเยอะนะคะ นี่ ก็จะได้ประมาณนี้แหละทุกคน เดี๋ยวไปทำป่นนะจ๊ะ เห็ดป่น ตามดูคลิปหน้าด้วยจ้ะเด้อพี่น้อง ฝนตกแล้วบัดนี้ เอ้า กลับ ทุกคน คือฝนตกแล้วค่ะตอนนี้ ยายยังอยู่ในป่า <laughs> แต่ยายน่าจะบ้านอยู่แถวนี้ค่ะ แต่ว่าเราก็อยู่แถวนี้แหละนะคะ แต่น่าจะไกลกว่ายาย เพราะว่าตรงนี้มีหมู่บ้านอยู่นะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าแล้วกันเนาะ อู้ อุตส่าห์กำลังสนุกเลยอะ พอใกล้จะกลับมันก็เจอเยอะมากเลยทุกคน ยังมีอีกเยอะนะคะ ฝั่งตรงนี้ เดี๋ยว Pinja กลับบ้านก่อนดีกว่าเนาะ โอ้ย ไม่ไหว ฝนตกแล้วค่ะ ก็เจอกันคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวจะทำป่นให้ดู ใครที่อยากจะดูป่นเห็ดนะคะ ใส่ปลาทูน่าแซ่บๆนะคะ ก็ตามมาคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย เจอกับ Pinja ในป่าคือเก่าคลิปหน้าจ้า อุ้ย ทั้งร้อนทั้งฝนตก บ๊ายบาย